สวัสดีครับ ผมฝ้ายเมฆาครับวันนี้อยู่ที่ อู่หมูหยองตอนนี้กำลังเปลี่ยนเป็นฝ้ายไฮโดรลิกนะครับ เจ้าของไม่อยู่แล้วผมเซ็งเอาละ วันนี้ก็ต้องเตรียมส่งของให้ลูกค้าเพราะว่าสงกรานต์นี้จะหยุดนะครับพอสงกรานต์สิหยุดปั๊บเข้ากัน ต้องเคลียร์สินค้าออกก่อนโปรโมชั่นหลายพิเศษครับนี่ฮะ รุ่นจับจาที่ผมเอามานี่ว่าจะเป็น พัดลมตัวนี้นะครับหลากหลายแห่ง โบ เรื่องเทอร์โบ เรื่องระบบเราจะรุ่นระบบไหนอย่างเงี้ย ตัวนี้ผมทิ้งเลย มันเสีย นะครับผมต้องเป็นของแท้เท่านั้นที่ผมจะไอ้นี่มา นี่หรือจะเป็นโบคู่โบอะไรเนี่ยผมเตรียมไว้หมดแล้วเพื่อที่จะโละสงกรานต์ หมักหมูหยองบ่เขาล้านหมัก ผากมึงเอ้ยบ่ค่อยเขาล้านพัดลมตัวนี้ผมจะโละเพราะว่าก่อนสงกรานต์ผมจะหยุดได้บ่นี่ ลูกน้องกันจักจังใดเว้ย มันเป็นจังไดกันนักกันนะลูกน้อง รีบเคลียร์ให้มันเสร็จแล้วเว้ย
นะครับลูกพี่
กูจะหยุดสงกรานต์แล้วเนี่ย สงสัยพวกมึงไม่ต้องหยุดกันแล้วมั้ง
ตีหิตครับผมตีหิตอยู่ครับ
อยากหยุดไหม อยากหยุดก็ต้องเร่งดิ
ได้ครับพี่ผมจะเร่งให้วันนี้แหละครับ
รีบเคลียร์ดูนี่นะลูกค้านั่งรอเต็มเลย ตั้งนานนะเย็ดเข้เมื่อไหร่จะเสร็จวะ อยากหยุดไหมสงกรานต์อ่ะ อ้าวหลับหลับ มักเย็ดเข้ มึงหลับว่ะ กลางคืนแล้วก็หนีไปแต่หนองคายนะมึงเนี่ย น่าเบื่อเว้ย ลูกค้านั่งรอกันเต็มเลยชิบหายงานมึงไม่เสร็จสงกรานต์กูไม่ให้พวกมึงหยุดนะไอ้สัตว์ เข้าใจเปล่า กูฝ้ายไฮโดรลิกนะเว้ยไม่ใช่หมูหยอง กูไม่ใช่คนดีแบบนั้นนะ นี่ต้องทำนี่เสร็จดูดินี่ เละเลย เครื่องลูกค้าเละเลยฮะ
ยองผ้ากินเหล้าขึ้น
นั่น หยองบ้ากินเรา โอ้หมอนี่เว้ย มันเกินไปแล้วไอ้หยอง เละเทะไปหมดเลยนี่ต้องเคลียร์สงกรานต์ถ้าอยากหยุดอ่ะ เร็วๆ
ได้
ติดประกอบให้มันเสร็จด้วยแล้ว ใส่ CPU ตัวนี้หน่อยDR รีบเคล็ดหน่อย
เดี๋ยว
DR เฝ้าใส่วงแหวนให้มันดีๆ
ปืน
ปืน มันติดเองป่านนี้กูเสร็จแต่เมื่อคืนแล้ว แล้วก็บอกอยากได้โอแล้วก็บอกอยากได้โอแค่เทอร์โบติดอะไรวะแต่ เป็นชั่วโมง
มาสายนิดนึงครับ
มาสายเหรอ
ตีหิตครับ
น้ำท่อมไม่พอใช่ไหม
ใช่แล้ว
กูว่าแล้ว
ตีหิตอยู่ครับพี่
อ๋อตีหิตด้วยนู่นไอตัวนู่นตีหิตนู่น <laughs>
เอาถือ
เตือนไอ้ยเค เอาดูทำมันเสร็จนะ หมูหยองก็บอก นู่นอยู่สาขาหนึ่งสาขาหนึ่งบอกไม่ต้องแล้วกูจะ เปลี่ยนอู่หมูหยองเป็นเนี่ยอันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมหมูหยองอ่ะ อันนี้ใช่ไหม เอออันนี้ทิ้ง หมูหยองเหรอ ทำเสียระบบหมดไอ้หยองเนี่ย ไม่ได้หรอก เนี่ยรีบโละให้หมดเลยนี่ก่อนสงกรานต์งั้นไม่เสร็จเลยเนี่ย เนี่ยโละให้หมดเลยพ่อเนี่ยฟรี จะได้เข้ามาเอาเลยสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์กูจะหยุดก็ไม่ได้หยุด เอารีบเสร็จเว้ย ลูกค้านั่งรอ กี่ชั่วโมงเลยจะถามลูกค้าก่อน ได้แล้ว ทำงานกันยังไงวะ นั่งรอนานไหมพี่ สวัสดีครับนั่งรอนานไหมพี่พี่มาแต่จังหวัดไหนครับ
มาจากบ้านดุงเลยครับ
บ้านดุงดูดิเขาจะกลับบ้าน เขามีงานที่คำชะโนด เร็วๆ เขาจะกลับบ้านดุงแล้วงานมันยังไม่เสร็จอีกโอ้รถนี่คันไหนพี่คันไหนพี่คันนี้นะ ดูนี่น้ำมันย้อยย้อยย้อยลง โอ้ยตายแล้ว นี่ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยพี่เดี๋ยว remap ให้ เท่ๆเลย remap เลยเลยแล้วคันนี้ก็มาจากสระบุรีนี่
อย่าเบรกไว้
เขาจะไปสระบุรีเหยียบเบรกไว้ เป็นกันเปล่าวะ ได้ไหม โอเคได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปสาขาหนึ่งต่อมหาชัยตอนนี้อยู่สาขา2นะฮะฝ้ายไฮโดรลิคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ เมื่อดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันครับกับช่องฝ้ายเมฆะขอบคุณครับ